สวัสดีครับนี่ผมtatkungนะครับที่จะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งจะมา reaction มหาศึกล้างพิภพนะผมใน EP ที่131เนาะ โอเคซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วก็จะเป็นการที่ เหมือนช่วงท้ายคลิปเราต้องเจอกับตัวเป้งๆในแต่ละพื้นที่ที่เราเจอเลย อย่างเช่นพี่โหงแกก็เจอไอ้ลูกศิษย์ของไอ้ปู่โบลินใช่ปะความภาคภูมิใจของอาณาจักรเราอะไรเงี้ยไอ้นั้นก็เก่งแหละเก่งจริง แล้วก็พี่เทพสายฟ้าแกก็เจอไอ้ top 10แล้วได้เป็นไอ้ตัวละครใหม่ด้วยป่ะที่แบบมันมีการที่เราเห็นในตัวอย่างนะ แล้วก็ทางหลงเฟิงก็เจอกับ อีเขียว <laughs> อีเขียวที่ดูโรคจิตแล้วก็น่าจะเก่งมากเลยคนนี้ก็นั่นแหละซึ่งคลิปนี้เป็นยังต้องติดตามรับชมกันเนาะก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปดูนะครับผม อุ้ย ตอนที่131รู้สึกจะเปลี่ยนภาพพื้นหลังปะ โอเค
罗峰，
จ๊ะ
久等了。
这个风轮来自荒神族。
เผ่าเทพฮวงเหรอ
荒神族，就是那个血统能排进宇宙人类前10的种族。
เผ่าหาอะไรวะเนี่ย โอ้
嗯，
เผ่าที่แบบแม่งโคตรเก่งเลยอะ
荒神族人以杀戮为乐，被许多组织雇佣为杀手，因此仇家颇多。所以，每一个活下来的荒神族人
คือเผ่าที่เก่งคือคนที่เก่ง
都经过血与火的洗礼。
แต่ผมรู้สึกนะ
如此高手，
ถ้าปู่มึงบรรยายใครได้แม่งคนนั้นแพ้ตลอดเลย
可惜没能为我们所用。
<laughs>
开盘了，开盘了！天才战最后一天，不朽强者名誉担保。罗峰对战风轮，两个疯子究竟谁输谁赢？时间不多，赶紧下注！
ดูเฟิร์นก็จัดมาเป็นคนบ้าเหมือนกันนะเนาะ
还有我，还有我，风轮呀，风轮呀，风轮！哎，你听我的！
มีคนจะแทงน่าจะแทงฝั่งผู้หญิงเยอะผมว่า
我的罗峰兄弟，1比200的赔率，你也太不被看好了。不过作为兄弟，我拿1亿黑龙币支持你一下。
เออมา <laughs> มาดิถ้ามึงชนะมึงได้กินคนเดียวเลย
看来关注这场战斗的不少啊。
罗峰，你是从此一战成名，还是归于沉寂？全在此役了。
ตรงนี้คือแบบ
这是开赛以来我遇到的最强对手，
โดนชะตาใช่ปะ
但若败给他，我的实力会在宇宙高层心目中大打折扣，那么获取宇宙强大势力庇护的策略也就无效了。所以这一战，
มา
我只能胜。
我已经迫不及待了，
ระวังมีดบาดเลยนะจ๊ะ
赶紧开始吧。
好。
好快！
โอ้โอ้น่ากลัวจัดเลย เฮ้ยแม่ง damage มึงเยอะจังวะ
哼，还想用以逸待劳的战术？风轮可不是魔锤。
อุ้ยโหแม่งโอ้โหแล้วมันจะให้ข้างหลังมาชนเหรอไม่ใช่น่ากลัวไม่เอาอย่างนั้นดิ สวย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  เฮ้ย ต้องรอจังหวะเนาะ
如此战斗容错率太低，不能拖延下去。
มึงยกวันนี้เลยน่ะ โคตรใหญ่ เขตแดนปะ ถึงพลังจิตเหรอ เหี้ยแม่งภาพโคตรสวยอะ โอ้ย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 อีนี่มันบ้าจริงอะเนี่ย ไอ้ใช่บิ๊กแบงเลยวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวเพิ่ง โอ้โห โล่แตกเลย
好。
เห่าเหี้ยนะ
哎呀，罗峰兄弟，看来我得在囚龙星摆一桌安慰安慰你了。 <laughs> 哎呀，安慰安慰我自己。
<laughs> เสียเงินไปเยอะใช่ปะ
罗峰胜率渺茫，不过他积分足够，即使输了也能保持晋级。
แต่ไม่น่าแพ้ปะ อ๋อ อุ้ย
战斗还没结束，你就下这样的判断？
我已推算出6457104种对决的结果，罗峰的胜率不足0.01%。
อ๋อนี่จะเป็นการสรุปผลใช่ไหมแต่ยังไม่แพ้ใช่ไหม
那是因为你没在变量部分加上罗峰的杀手锏。
<laughs> แต่ผมว่าหลบคนยังไม่ตาย
还有口气，正好我来看看你支离破碎的可爱模样。啊，嗯，
อุ้ย
我的念力兵器怎么无法召回？
โอ้โหโลเฟิงใช้กลับเหรอ โอ้โห มันรุนแรงขนาดนี้เลยเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอาวุธเทพป่ะ ในเวลาโชว์ให้โลกมันรู้ เดี๋ยวมึงจะเจออาวุธที่กูเติมมา มึงหัวเราะที่อะไรกูถามมึงแค่นี้
你竟然能使用！
เท่จริงเท่จริง โอ้โห อานุภาพแม่งโคตรรุนแรงโอ้โห อุ้ย อันนี้แค่สะบัดทีเดียวอะเนี่ย
眼神兵！
什么？眼神兵？
眼神兵！
我很高兴能遇到让我使用眼神兵的对手。
มา
罗峰，看来你要一战成名了。
มา นั่นกูน่าจะดังแล้วช็อตเนี้ย มึงขำอะไรเนี่ยกูถามมึงจริงดิ
眼神兵又如何？
โอ้โห โอ้เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงขำ ไม่ได้ความสามารถในการควบคุมพลังจิตเขาสูงมากนะฝั่งนู้นนะโอ้มาดิ อาวุธสายเติมมันเป็นอย่างนี้แหละ เข้าใจไม่ซื้อมาตั้งแพง โดน โอ้ศักยภาพโอ้โห ศักยภาพอาวุธมันสูงมากเลยนะ แต่เข้าใจมันไม่ใช่อาวุธที่ว่าจับแล้วใช้ได้เลยมันต้องฝึกอะเนาะ พลังพวกมึง <laughs> แต่ละฝั่งก็น่าจะเปิดทางไม่ตายตัวเองแล้วปะถ้าเป็นเงี้ยผมว่า เป็นเข็มเหมือนพลังจิตใช่ปะ โอ้ พวกของโลเฟิงชนะ อ่า พลังพอๆกันเลยว่ะ มาโอ้เข็มตอกตอกตอกกันเข้าไปเหรอ อีบ้าเอ้ยมึงแพ้แน่ อู้ มาดิ ถอดให้คะแนนพุ่งขึ้นแน่ อันดับ51แล้ว
耶！1比500的赔率，那就是500亿黑龙币。
รวยโคตรโคตร
罗峰，你果然是天才，
<laughs>
必须摆一桌庆祝一下。我的钱！
มาคะแนนสะสม32ล้าน
预选赛马上结束，不知道大哥、二哥他们如何了。
อาจารย์หงก็8โอเคยังผ่านอยู่นะ แล้วชนะมันได้ยังเนี่ยอาจารย์หง ยังชนะไม่ได้ ไม่ผมว่าต่อให้เราชนะไม่ได้ก็ห้ามแพ้ปะเราก็ต้องยื้อไปเรื่อยๆอะ
预选赛结束倒计时10、9、8、7、
อุ้ยจานหง
6、
พี่หง
5、4、3、2、1，预选赛结束。
พี่หง แล้วพี่เทพสายฟ้าเป็นยังไงอ่ะ โอ้โหแม่งถูกวาร์ปกลับมาหมดเลย
接下来的比赛，你祈祷不会遇到我吧？
โอเค
我反而很期待。
可恶，那比你怎么没解决掉红，让他也侥幸晋级了？
โอเคอันดับ999เข้ารอบอยู่ เจ๊แกดูชอบจานหงมากเลยเนาะ <laughs> แล้วพี่เทพสายฟ้า ไม่แล้วพี่เทพสายฟ้า
大哥，
三弟，表现的真不错。
大哥也一样。二哥呢？
嗯，
เป็นไง เป็นไงเฮ้ย โอ้ เฮ้ยแล้วอันดับเป็นยังไงอะ
太强了。
<laughs> ก็ top 10ไปนั้นใช่ปะ
大哥，三弟，恭喜你们！不过我就给你们丢脸了。
二弟遇上了强敌吗？
ตกรอบเหรอ
嗯，他叫荣军，强大到我现在还没摆脱阴影。拼了！
อันดับที่3
他在前10名之内。
嗨，别谈这些不开心的，赶紧给你们庆功才是大事儿。嗯，走。
โอ้ธรรมดานะผมว่าเออมันก็ดูเรียวดีตรงเนี้ย สู้กับอันดับ top 10ที่แบบอัตราชนะ100ก็ เออโอกาสชนะก็ยากกว่าแล้ว
罗峰，好样的！不愧是我陨魔星弟子，战绩喜人。
อ๋อ
你不必气馁，
เขาก็เศร้าแหละผมว่า
遇上荣军那样的对手是运气欠佳。
嗯。
ดวงก็ส่วนหนึ่งแต่แบบ
哦，对了，罗峰，预选赛一结束，你就收到了453个通话申请，892封邮件，估计都是来拉拢你的。这下你可出名了。
หลายๆเรื่องอะ ดังจริงแล้วทีนี้ อัจฉริยะด้านความเร็วเนาะ ไม่มีบอกอันดับของพี่เทพสายฟ้าเลยวะ ผมว่าแกน่าจะติดแบบท็อปหลักพันอะแต่ก็ เขาเรียกไงก็ไม่ผ่านเกณฑ์แล้วเนาะเพราะว่าถ้าตายแล้วแบบมันจะโดนหักคะแนนครึ่งหนึ่งอะ ก็ตอนแรกคะแนนแกก็พอผ่านถ้าแกไม่เจอไอ้นั่นอะแกน่าจะผ่านจริงอะผมว่านะ ใช่ป่ะ มันก็นั่นแหละมันเจอคนคู่ต่อสู้ตึงๆอะเนาะมันก็ ดวงก็เป็นฝีมือในอย่างหนึ่งอะก็ดวงแกก็ซวยไปที่เจอคนที่แบบเก่งสุดขั้วขนาดนั้นอะซึ่งไม่รู้มันเก่งขนาดไหนนะแต่ก็น่าจะเก่งสุดๆอะเพราะมันเล็งแต่ตัวท็อปใช่ป่ะจนขึ้นอันดับ3ได้อะไรเงี้ย มันก็ไม่ธรรมดาถ้าเป็นอย่างนั้นเนาะ แต่หลงเฟิงแม่งดังแล้วทีนี้แบบจัดการ อีเขียวโรคจิตนี้ได้แล้วแบบใช้อาวุธเทพแผ่ขยายใช่ป่ะ แม่งดังโอ้โหดังผู้แตกเลยสาย400กว่าสายอะไรอีเมล800กว่าฉบับทักมาโอ้โห ดังแล้วทีนะ น่าจะมีโอกาสทำให้โลกแบบปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิมอีกถ้าเป็นอย่างนี้นะ โอเคส่วนพี่หงแกก็เกือบแล้ว อีกนิดนึงอ่ะถ้ายื้ออีกสัก10หรือ20วิต่อสู้ต่อผมว่าพี่หงก็ไม่น่ารอดเหมือนกันช็อตเมื่อกี้เนาะ ก็เข้าใจได้ว่าทำไมมันถึงเป็นตัวท็อปของไอ้ฝั่ง ไอ้ปูบูโรลีนอ่ะผมเข้าใจเลยทำไมว่าทำไมแบบเป็นศิษย์รักอะไรอย่างเงี้ยเนาะเก่งจริงๆจริงยอมรับแต่แบบ นั่นแหละ <laughs> ยังมีโอกาสรอบหน้าอยู่ฝั่งเราที่จะแก้แค้นนะ แต่พี่เทพสายฟ้าแกก็ทำดีนะผมว่าอีกนิดนึงอ่ะอีกนิดนึงจริงอ่ะเกือบแล้ว ถ้าไม่ไปเจอไอ้นี่ก่อนอ่ะแกน่าจะติดท็อปหลักร้อยได้สบายอ่ะน่าจะ700 800อะไรเงี้ยผมว่าแกติดได้สบายอยู่แล้วส่วนพี่หงที่จริงก็น่าจะติดไอ้อันดับ700-800ได้เหมือนกันอ่ะถ้าเกิดไม่เจอไอ้คนนี้มาขวางนะเพราะมันก็น่าจะสู้กันนานพอสมควรเหมือนกันเนาะมันทำให้แบบอันดับไม่ขยับเพราะมันไม่มีการฆ่ากันอ่ะ ใช่ป่ะล่ะ ก็นั่นแหละซึ่งคลิปนี้หลักๆก็คงมีประมาณนี้แหละแต่หลงเฟิงแม่งสุดจริงตอนใช้อาวุธอ่ะผมว่าแล้วยังไงอาวุธนี่ก็เป็นตัวแปรจริง หลงเฟิงบอกว่าในที่สุดฉันก็เจอคนที่ทำให้ฉันสามารถใช้อาวุธ เทพได้สักที ต้องขอบคุณเธอเลยนะ <laughs> แม่งก็โอ้โหสะบัดทีนึงคือแบบ โลกแทบแตกอะผมว่าแม่งถ้าสะบัดโดนใส่โลกโลกก็ขาดครึ่งอะ นี่คือความรุนแรงของหลงเฟิงเขาตอนนี้นะคือประมาณนี้แล้วนะ โอเคโอเค แต่เอ้ยนี่มันเป็นแค่ขั้นแรกของอาวุธป่ะผมคิดอย่างเงี้ยพอมันเป็นขั้น2ถ้าขั้น3ไปอีกมันก็จะอีกแบบหนึ่งอะมันก็น่าจะยิ่งรุนแรงกว่านี้ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจ โอเคผมว่าตอนต่อไปน่าสนุกกว่านี้ นั่นแหละถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
求生的力量来自真我，战胜可敬的对手。